วิ่งหนีไปตั้งหลัก
เลือดเราต้องเยอะอะสลับกันแท้งแน่
ก็นี่ไงมาแล้วเนี่ย
ตายแล้ววะ เฮ้ยเพื่อนตาย
เติมเลือดดิเติมเลือด
เฮ้ย ชิบหายแล้ว parry
มันใกล้แล้ว มันใกล้แล้วพี่เกด
คี parry กูหายกูตายแล้ว
อย่าเลย
กูว่าแล้วทำไมไม่ parry คี parry กูหายต้นแต้วเอามัน
ตีอยู่ตีอยู่
จุกอยู่จุกเป็ดอยู่ จุกเป็ด จุกเป็ดโอ้ยกูตายแน่ๆเร็วๆโอ้ยเชี่ยกูไม่มี parry ตายแม่งเลย
เออใกล้แล้วพี่เกดมันใกล้แล้วอีกนิดนึงแล้ว
เออเดี๋ยว ผมตายแล้ว อีก200เองอ่ะทำไมเลือดไม่ลดเลยวะ
เออ